ครับผมตอนนี้หลายท่านดูนะครับคงนึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างนะครับเหมือนที่ผมรู้สึกนะครับ
เรื่องอะไรครับผม
เราคิดถึงวรรณคดีไทยอยู่เรื่องหนึ่งนะครับผมสุนทรภู่เคยเขียนไว้ นะครับผม
ซึ่งจะโผล่ขึ้นมาจากทะเลว่างั้น
นางเงือกชัดๆนางเงือกชัด
แหมแกจะว่านี่ Little Mermaid โอ้โหแน่นอนอ่ะ
ๆอ๋อผีเสื้อนะครับอ้าวไปเอาทีมงานเอาสมุดมาเล่มหนึ่งแล้ว
ไอ้บ้านนี่ไม่ใช่หมดแล้วนี่เขาเรียกว่าหนังสือพิมพ์แล้วบอกมา
นี่ผีเสื้อหนังสือครับเอาผีเสื้อหนังสือนะครับผม
อ่ะโอเคตอนนี้แมตช์สุดท้ายนะเป็นการช่วงชิงชัยกัน
จะ 2-1 หรือ 3-0 เลยนะครับผม
ระหว่างสาวแสบกับหนุ่มฮอต
พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว1 2 3ลุย คุณนิคิวคุณอย่าล้ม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 
สู้เขาสิอีคิว
เอาหน่อยสิ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อย เอาเลยเอาเลย
เอาเอาเอา เอาดิ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย สู้สู้อย่ายอมอย่ายอม
หน้ามันสุดชีวิตมากแล้ว
ชีวิตนะฮะอีคิวนี่ก็มีอดีตนะฮะตบเด็กเตะหมาเท้าหญิงต่อยนะครับผม
ดีๆทั้งนั้นเลยนะอดีตของเขา เอานอนเลยครับเอาทับเลยครับพี่เกดทับ พี่เกดทับเลยครับ1 2 3โอ้ ถ่ายรูป
กล้องนี้ด้วยฮะ มองกล้องโพลารอยด์นะครับเรียบร้อย
ทีครับ
มา กล้องโพลารอยด์ด้วยครับ
เย้ นะครับผม
ผ่านไปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เล่นซูโม่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาเรามานั่งกันตรงนี้ดีกว่าเป็นมา
แหมได้ทีนะฮะกินไหล
ทีมผู้ชนะนะครับจะได้ถ่ายรูปคู่กับคุณรุจเดอะสตาร์ทีละคนเลยนะครับผม นะตอนนี้เรานั่งพักไปก่อน
เสร็จแล้วตอนนี้ถือว่าเราได้เป็น
มานั่งพักผ่อนกันนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้เรามานั่งถ่ายรูปกัน
นะครับเดี๋ยวเชิญคุณรุจมาถ่ายหน่อยฮะ
ใช่
นั่งหัวเลยฮะ
นั่งหน้าเลยครับนั่งหน้า
คุณนั่งหัวเลยฮะ
ฮอตถึงตัวแล้วเรามา
หน้าเนิ่มต้องเห็นกันฮะ
รุจบอกให้กำลังใจอีคิวหน่อย
ไม่เห็นพี่เขาจมนะ
เอามาครับป้ายเป้ยมาให้ครบฮะ
ผมสังเกตแล้วนะทุกคนดูปากปลื้มนะยกเว้นอีคิวคนเดียวนะครับ
ทำไมมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นกันล่ะ
เอากล้องพี่ก่อนนะ ของกล้องนี้นะครับของกล้องนี้นะครับ ไปกล้องครับ1 2 3ขออีกที1 1 2 3
โอเคครับขอบคุณทุกคนครับผมแล้วตอนนี้ครูผู้ชนะครับคือทีมสาวแซ่บนั่นเอง
แน่นอนขอเสียงตบมือให้กับดีเจอีคิว
ปล่อยคิวนอนพักไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าทางไม่อยากจะลุก
ทีมบ้านแสบนะครับบ้านแสบ
ฮอต915ซ่าโร
โอเคครับพวกเราก็เข้าไปในเรียนดีกว่านะครับผม
ผมไม่ต้องสนใจอีคิวนะครับปล่อยไปเลย
ให้ตัวนี้ดิ โอ้ยไม่ใช่แล้วพี่
ครับ
ไม่ใช่ร้าน
คุณรุจเซ็นลายเซ็นลงบนรูปโพลารอยด์ของเรานะครับนี่เห็นเลยครับปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ นี่สวยงามนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำพิธีมอบนะครับให้กับผู้ชนะของเรานะครับ รูปคู่รูปคู่
คนละอัน ก็ถือว่ากิจกรรมนี้สนุกสนานมาก
ฮะ เอาละครับตอนนี้คุณรุจก็เซ็นอยู่นะครับผมลงมารูปโพลารอยด์ของเรานะครับอย่างดีครับนี่นะฮะ
เพราะว่าเราสะบัดตอนที่รูปจะขึ้นด้วยนะฮะ
อย่าสะบัดนะครับผม ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวก็ทำการมอบรางวัลกันเลยดีกว่านะครับก็คือได้ถ่ายรูปคู่ซึ่งถ่ายแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะอ่ะมอบรางวัลก่อนนะครับท่านแรกครับเดี๋ยวนะฮะเจ้าของบ้านเราอยู่ไหนเอ่ย
พี่น้องครับพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องเข้าไปตากแอร์นะครับผม
ใช่ครับพี่น้องพี่น้องไปเติมแป้งต่างหากละจะออกสื่อแล้วไม่สวย
นะฮะนี่คือ นะฮะผู้โชคดีในงานของเราครับฮอตถึงตัวคนแรกนะครับมอบเลยครับรางวัลจากรุ่นเดอะสตาร์
มาถึงตัวนะครับเจ้าบ้านกับศิลปินนะครับผมรูปนี้รับไปเลย
1 2 3
นี่กิจกรรมนี้ฮอตแสบแปลกไม่เหมือนใครนะฮอตถึงตัวจัดมาถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะ
ถูกต้องนะครับมาท่านต่อไปนะครับเชิญคุณพี่นะครับ
พี่เกดนะครับ
พี่เกดนะฮะ
เกดนะครับพี่เกดนะครับ
บัตเตอร์ฟลายชื่อเล่น
บัตเตอร์ฟลาย
พี่เกดบัตเตอร์ฟลาย
แฟนคลับที่ตัวเล็กที่สุดของรุจเดอะสตาร์
ครับผมนะครับ
1 2 3
สวยมากๆครับ
สุดยอดครับ
พี่เกดไม่เสียอะไรที่ตามมาไกลขนาดนี้คุ้มค่า
คุ้มไหมครับคุ้มไหมครับแบบนี้
ค่ะส่งภาพมาด้วยนะจริงๆแล้ว
อ๋อแต่ แม่ไม่ยอมถ่ายคู่กับเหล็กดัดไงครับผม
แม่พี่ไปถ่ายมุมที่ดีคือเขาส่งดีมาหมดบ้านนี้เป็นเหล็กดัดเลยต่างก็เลยเอา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บุโกะ
บุโกะใจจะขาดร้อนๆนะครับอยากถ่ายรูปคู่กับรุจครับผม
คุณรุจบอกตรงๆเลยว่าที่มันมาวันนี้ไม่ได้มีงานมันจะมาถ่ายรูปกับรุจนี่แหละ
จริงๆ
ระวังมันสิงนะ
จริงๆมีงาน cancel มา
cancel งานได้เงินเพื่อมาสิงรุจ
ครับผมรูปบุโกะนะครับนี่
ถ่ายเลยนะฮะ
คุณรุจเขียนเซ็นเลยนะครับว่าไปตายซะนะครับ ล้อเล่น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 
อย่าเขียนว่าอย่าเอาซีดีรุจไปแปะที่หาง
คนครับไม่ใช่วัว
ครับแล้วบอกว่าเดินดีๆนะ
10 10นะฮะ10นะฮะ
1
โอ้โหดูการจิกของ
แล้วลุกกระซิบ
การจิกกล้องเธอ
ดูเอาบุโกะแอปแบ๊วหน่อยครับ
โอ้โห แม่
แล้วดูในเท่าไหร่ครับบุโกะ
ดูในเฟซบุ๊กนี่หลงเลยนะเนี่ยครับผมเจอตัวจริงหลงยิ่งกว่า
หลง
ครับผมจะกลับดอนเมืองหลงไปสำเพ็งนะครับผม
โอเค
ทำเลยไม่ถูกขอบคุณนะครับอ่ะตอนนี้ครับผมว่าเล่นเกมเป็นเหนื่อยและหิวแล้วดีกว่า
หิวแล้ว
เราเข้าไปกินสูตรควิกที่แบบสุดยอดข้างในบ้านกันดีกว่าครับผม
ไป
ครับ นะฮะผมก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย
หิวจะเป็นลมแล้วหิว